เป็นไรฮะเฮีย ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยทุกทางที่เข้ามารับชมผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Phasmophobia เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆรอบที่แล้วก็อัปเดตไปเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Phasmo นะครับเพื่อนๆของแม่งโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมแต่แม่งตามเวลอ่ะเพื่อนๆเงินก็รีเวลก็รีแทบทุกอย่างอ่ะหมดกันชีวิตนี้เฮียไม่มี <laughs> รีหมด โอเคไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับเหมือนเราเล่นใหม่เลยนะครับเพื่อนๆกับเกม Phasmo เนี่ยผมจะใช้ของเลเวลสูงให้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอพูดจาอะไรไม่สุภาพขอโทษคุณผู้ชมเนี่ยรักทุกคนเลยนะจ๊ะไปโหลครับโหลจ้าหวานหวาน
TH นี่น่าจะไต้หวันนะ
Hello where are you
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับ where are you from ครับ
อินเดียครับอินเดีย
อ๋ออินเดียโอเคอินเดียกดเลยครับผมมีอินเดียเข้ามาเล่นคนหนึ่งนะ อินเดียพูดไทยได้อินเดียพูดไทยได้เข้ามาเล่นคนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไอ้สัตว์ add ของหรือยังอ่ะ
เออมัน
เออ
add ยังไง ไอ้ที่มันอะ
ต้องซื้อ
คุณกด
อ๋อ
ของ
คือมันถ้าสมมติเรากดเรา
โอ้
ก็ไอ้
ไอ้เหี้ยเงินโอ้ เฮ้ยทำไมเงิน
มันจะแอดเองหมดตามเราที่ของเรามีอยู่
เฮ้ยทำไมเงินผมมันเยอะจังอะครับ
เงินเยอะมากนะครับตอนนี้
เอาไว้อัปเกรดหรือเปล่า
ทำไมเงินผมมัน
เงินเยอะกด
เงินมัน
โดดอัปเกรดก็จบอะ
มี900 ล้านเลยอะครับผม
ฮะ
เออเหี้ยกูไม่อยากใช้เลยอะอยากเก็บไว้เดี๋ยวแม่งหาย <laughs> ใครก็ได้แอดเลย เฮ้ยเดี๋ยวบ้านนี้เปลี่ยนบ้านอยู่ได้ไหมไม่อยากเล่นบ้านนี้อยากเล่นบ้านไม้มั้งอะเออ
เออแบบใหญ่ซะด้วย
มาลุยเลยครับทุกคนผมอยากใช้ของที่มันแบบว่าของที่มันอยู่ในเกมอะอยากใช้ทุกอันเลยเพื่อนๆผมเวลถึงก็น่าจะได้ใช้นะเฮ้ยหรือว่ามันต้องไปตามเวลจริงป่าวะหรือว่าคนที่เขาเวลสูงๆแล้วเขาพาเล่นใช้ของแบบนั้นได้ผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่ได้เคยเจอเลยนะต้องรอดูก่อนดูดิมันอัพอะไรมามั้ง
ทำงานโรงงาน
โอ้ยเฮียกล้องกระโปงมาให้หนึ่งเอ้ยนี่อันนี้ได้อยู่อันนี้กล้อง basic เลยนี่กล้องภาคที่เรายังใช้ได้อยู่ไฟฉายก็ไม่มีละ
Freezing ในอันแรกเลยเนี่ยพอออกปากเนี่ย
ไม่มี
เอ้ย ยังไม่เข้า freezing แล้วเหรอ
มันก็แก้ผิด
เอ้ยเปิดดิเอ้ย
เอา
แล้ว
เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเปิด
เอ้า
เออไอ้เหี้ยแม่งอยากให้เรากลับว่ะแล้วไฟหลังนี้แม่งโหด ผีแม่งก็ ผีแม่งปากทางแค่นั้นแหละเพื่อน
เชี่ยอะไรวะ
อย่าไปหยอง เอ้ย freezing นะ freezing นะ
ไม่มี
<laughs> เออควันแม่งออกปาก เดินเข้ามาแม่งก็มีควันออกปากแล้วอะใส่มันหนาวมันหนาวจัด
มันเป็นปกติของแพทนี้อยู่แล้ว
เออ มาเดี๋ยวเราไปเปิดไฟกันก่อนครับทุกคนไฟแม่งก็โปกว่ะเอ้ยมัน add ได้แล้วไม่ใช่หรอไฟที่แบบหลอดขาวๆหน่อยอ่ะอันนี้ลงรถไฟน่าจะอยู่ข้างบนห้องซ้ายมือปะ
เปิดแล้วครับไฟ
โอเคครับ ghost อยู่ห้องไหนวะ ของเล่นอยู่ชั้น2แน่เลยใช่ป่ะ Hello ghost where are you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มันเดินว่ะ เฮ้ยอะไรเปิดเสียงอะไรอ่ะ ตรงนี้ EMF มันขยับขยับอะแถวเนี้ยแถวตรงฮอลเวย์อะ เออลองพูดดิ
Where are you? Did you hear me? Are you there?
อุ้ยเสียงเฮียอะไรวะแม่ง กูยังฟังไม่รู้เรื่องเลยผีมันจะฟังรู้เรื่องเหรอวะ
เปิดไฟมันไม่คุยไม่ใช่เหรอ
Are you close? Are you กินข้าวว่า you What the fuck? Where are you? เอ้ยมันพูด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 
มันตอบเหรอ
เออเออเออ Where are you? Are you close? เอ้ยไม่รู้อะว่ามันตอบเปล่าวะ
มันไม่ได้อยู่หน้าบ้านเหรอ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ฮะหน้าบ้านรถเหรอ
เนี่ย หน้าบ้านรถครับจะ0 องศาแล้วเนี่ย
รอรอรอ
แต่แล้วเนี่ยแต่เปียโนแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเคดูดิดูดิ เอ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน EMF ขึ้นจูดเลยขึ้นได้แค่3นะ ไม่ถึง5ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเอากล้องมาถ่ายหน่อยเปียโนอะ ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะโดนป่ะ เฮ้ย3ดาวเลยอยู่หน้าบ้านตรงเปียโนเลย ติดลบป่ะมี freezing ป่ะ
มันอยู่หน้าบ้านมันแค่แตะข้างๆเฉย
โอเคโอเค
ตรงไหนอะตรง
Are you close? Are you here?
โถงหน้าบ้านเลย
Where are you? God?
หายตัว
เนี่ยโถงนี่แหละ
เอ้ยแล้วถ้า Spirit Box มันตอบมันกระพริบสีแดงๆหรอหรือว่าไงวะ
สีขาวแล้วก็ตอบภาษาอะไรก็ไม่รู้
มันไม่เห็นพูดที่อะไรเลยมันไม่ตอบแต่แม่งกระพริบสีแดงเฉย
สีแดงคือไม่ตอบครับ
เหรอเออ <laughs> เออดูผิดดูผิดโทษทีอุ้ยโว้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายถ่ายกล้องเฮ้ยกล้องกูเอ้ย
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
เฮ้ยกูถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไงปะเออถ่ายแล้ว
ได้2 ดาว
เย้ยไอ้กล้อง
Ghost Ghost where are you?
แม่งกดแล้วแม่งมี
ปิดไฟกันดีกว่า
delay ด้วยว่ะไอ้เหี้ย
Ghost where are you?
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราทูบมาเราไม่มีไฟแช็กเลยอ่ะ
อ้าวไม่ใช่ว่าแอนมาแล้วเหรอ
เออเออเออเราไม่มีไฟแช็ก
ไอ้เหี้ยจุดไงเนี่ย
เลย
ไอ้เหี้ยจุดไงเหี้ย
บอกว่าแอดมาไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
หายแล้วจุด
เอาเข้าไปในไฟแช็กกันแบบเลย น่าจะเป็นอะไรนะโยไคเหรอเอาไงดีพวกเรา ตอนนี้มีแค่3ตัวผีอ่ะเราจะตอบอะไรดีอ่ะแมโยไคออนหยง
ไม่รู้ออนยง
อุ้ย
ครับ
ไปเก๊กก็ไม่ได้
ฉันรู้
ไฟแช็กก็ไม่ได้ออกมาจุดเทียนก็ไม่ได้
ฉันรู้ ใช่
<laughs>
ไม่ฮันไม่ฮัน
เศร้า
เหลืออันเดียวไม่ได้ใช้เนี่ย
ผมเดาแล้ว
ผมคิดว่านะผมว่าน่าจะเป็นแมวว่ะ
ผมว่าไม่ใช่อะ
อะ
แม่มันต้องเล่นมากกว่านี้
เหรอ
ต้องหาเล่นด้วยซ้ำเพราะว่ามันมืด
เป็นอะไรได้ออนโย
ใช่ผมเดาว่าออเรียเพราะ
โอเคครับโอเค
เราไม่มีไฟแช็กเลยตรวจไม่ได้
เลยครับผมรอให้มันหันไหมหรือว่าเราจะกลับเลยกลับเลยก็ได้เพื่อนมาไปเช็คไม่ได้เอามาว่ะเซ็ง
กลับเลยก็ได้
เป็นไรมันหันแล้วปล่อยแม่งหันอยู่ในบ้านคนเดียวอะ ถ้าแม่นะกูบัตให้แม่เนี่ยแม่งใช่ปะวะอย่าแม่นะอย่าแม่ นั่นไงสัตว์ มาลุยกันต่อครับทุกคนกับ เกม Phasmo รอบ2ดูซิว่าเราจะชนะผีได้หรือเปล่านะครับรอบนี้มาเฮียกูไม่ไหวละมา เย้ของ เห็นว่าของเยอะเลยพี่ปุ๊บเราได้ใช้ของดีๆแล้วแต่ไฟแช็กมีอยู่เว้ย มันมีของเก่าอยู่มีกล้องที่เปลี่ยนแล้วก็มี ไม่มีอะไรเลยยกเว้นกล้องอ่ะ มา พอมันเก่าแล้วก็ส่องก็เหลืองไปหมดทุกห้องไง Ghost where are you Where are you Are you close Are you here Are you here I here เฮ้ยโอ้ยส้นตีน เนี่ยดู ในรูปดิ โกสอยู่ห้องไหนวะ ตู้บนแอบไม่ได้นะครับเต็ม ตู้ข้างบนเต็มหมดเลยนะ เอ้ยอู้เจอของเล่นแล้ว เดี๋ยวผมเล่นของเล่นก่อนนะ <laughs> ของเล่นเป็น music box music box อยู่ชั้น2ครับทุกคน กระดูก แม่งอยู่ข้างล่างแสดงว่าผีเอ้ยประตูเปิดมี EMF ป่ะตรงเนี้ย EMF จี้หน่อย
มีแต่ thermo แป๊บนึง
จี้หน่อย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 ขึ้นป่ะแถวนั้น มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วตรงไหนตรงไหน โอเคครับโอเคครับอุ้ยเสียงแม่งโคตรน่ากลัว EMF อะ เดี๋ยวผมตั้งนี้แล้วกันผมโคตรหงุดหงิดกับไอ้นี่เลยเวลาแม่งกด F วางแล้วกูต้องมาหันเมาส์เนี่ยแม่งหันไม่ถูกทางเลย ไปเดี๋ยวเราไปเอาของมาต่อผีก็แค่ปากทางรีบหันหน่อยเร็วจะได้รีบกลับ เอ้ย โอ้เหมือนไม่ได้ยินผมพูดป่ะ
EMF ก็ไม่มาอยู่ดีอะ งั้นก็มี UV กับไอ้นี่ใช่เปล่า
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเอา UV มาก่อนไหนดูซิน้องโก๊ต พ่อขอดูลายมือลายตีนหน่อยน้องโก๊ตนะ น้องโก๊ตจ๋า มีรอยส้นตีนมีอะไรไหมน้องโก๊ต อุ๊ยเปิดอุ๊ย อุ๊ยไม่มีอะไรเลย อุ๊ยอุ๊ย โก๊ตมันเดินไปทางลงรถว่ะโก๊ตไม่เอาเรื่องว่ะตรงนี้มันไม่เล่นกับเราแล้วมันเริ่มจริงจังแล้วโก๊ตอะ
ไม่น่ามี fingerprint ไม่น่ามี UV
ไม่มีอัลต้า เหลืออะไรวะเนี่ยหมดแล้วยัง
ต้องไปดูกล้อง
หมดหรือยังวะ เออ ผีอยู่ห้องน้ำ
ห้องน้ำข้างล่าง
ห้องน้ำชั้น
ห้องน้ำข้างล่างเนาะ
เออใช่ใช่ชั้นแรกเลย
ตามกองเวทีมา
ลองดู ghost orb ได้มีป่ะอยากจุดไฟแช็กแบบว่าไฟแช็กแบบเวลสูงๆเลยอ่ะ
เร็วๆสูงสวยมาก
ใช่ ผมอยากใช้นี่มากเลยนะไอ spirit box เวลสูงอะ <laughs> ไอเหี้ยอันเบอร์เริ่มเลยของอย่างดีอ่ะ
Hello Ghost where are you What do you want เขียนนี่
ใช่มันเขียน ต้องรอดู
พี่โก้ไม่ได้อย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่กดไว้ตีอย่างเดียว
เรากำลังดู อุณหภูมิอยู่มันกำลังลดลงเรื่อยๆมันต้องนั่งจุ่มอะจุ่มยาวๆอะ
Not free Ghost where are you
ลองคุยดูดิมันพูดอะไรวะ
What do you want
เย้
Can you talk with me
นี่
Could you say something
นี่
Ghost give us a sign
น่าจะไม่ฟีดอะ
Kill my friend
เดี๋ยวลองพูดคนเดียวดูลองพูดคนเดียวดู
Ghost where are you Can you say something Ghost you're friendly
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้ยไม่เงียบเลยตัวอะไรวะ
ตัวไร
ตัวไรปิดไฟไหมปิดไฟแล้วลองดูดิ มันก็ไม่พูดเหมือนเดิมอะ เอาไงกับมันดีวะเนี่ย
Revenant เหรอ
อะ
เอ้ยน้องเฉดเปล่า
น้องเชดเหรอ
เงียบเลยไม่เริ่มไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เออ
น้องเฉด
Where are you?
ฟิ
What do you want? Ghost?
ฟิ
Are you here? Are you close? Are you close?
Revenant ปะเนี่ย
You close? Ghost? ไอ้โกด
Music Box
Music box เลยเหรอ
ถ้า Demon ต้อง hunt เราแล้วตัด Demon ทิ้งได้เลย
ขอตั้งกล้องก่อนขอตั้งกล้อง
โอเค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  เล่นเลยนะหนึ่งสองสาม
เอา
<laughs>
ดูทาง
หนึ่ง พร้อมยังทุกคนพร้อมแอบนะ
อย่าเพิ่งยัง
ไอ้เหี้ยแล้วที่แอบมีตรงไหนมั้งโอ้ยตรงนี้มีอยู่ชั้นสอง
ไม่มีเนี่ยแทบไม่มี
โอเคโอเค พร้อมนะพร้อมนะ
ขอมา
ตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ย เอาตายหนึ่งเหี้ย เหี้ยตายหนึ่งไอ้สัส เหี้ยตัวอะไรวะอย่านะอย่านะโคตรน่ากลัวเสียงผีแม่งน่ากลัวมากเกิดมาอยู่รอดเป็นทารกมันมาแล้วไอ้เหี้ย ผีมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ใครตายวะตะเกีย โอ้ลูกพี่กู
ปัง
พี่กูนอนเป็นรอยยิ้มเลยว่ะโหเอ้ย dead body กันแล้วกัน ตัวอะไรวะคิดว่าเป็นตัวอะไรได้วะเนี่ยเอ้ยมันเดินเร็วมันเดินเร็วอยู่ ไม่ใช่เร็ววันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เลยเว้ย
งั้นอีกหลักฐานหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น Ghost Orb หรือเปล่าวะอีกหลักฐานหนึ่งอะใช่ป่ะ
เราครบแล้วไม่ใช่เหรอเรามี freezing กับ ghost writing อันนี้ไม่มี
อ๋อ freezing เหรอ freezing เหรอ อ๋องั้นตอบ Moroi เลยกลับเลย ใช่ใช่กลับบ้านเลย Moroi Moroi ใช่ใช่ครับ ฮะ ไม่มัน เฉดไม่ใช่ไง Revenant ก็ไม่ใช่ Demon ก็ไม่ใช่ครับ คำถามกู เฮ้ยมาดูใช่เปล่านะ ไอ้สัส ไอ้กูส้นตีนนี่ขอให้ถูกอะถ้าถูกก็จะไม่โดนด่านะถ้าผิดก็โดนด่าอะไรเงี้ยกูเตรียมรับกรรมไอ้สัส ไอ้เหี้ย แม่งใครโมลอยไว้เหี้ย
แต่บัวลอย
เฮ้ยผมบอกอยู่ก่อนจบว่าไม่แน่ใจ
บอกบัวลอย
เอ้ย
บัวลอย
แม่งเอ้ยไม่ใช่โมลอยเฉยเลยเหี้ยโอเคคุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกไม่สนุกไงก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคำพูดจาอะไรไม่ในเกมไม่สุภาพยังไงเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไป แล้วทุกคนจะฝากตามไปด้วยจุ๊บ